สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ มาแล้วนะครับกับงานใหญ่ที่ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินทุกท่านจะต้องไม่พลาดนะครับ ในงานถวายผ้ากฐิน เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาโดม และงานนี้นะครับก็จะเป็นงานของแม่สุสุนารี ราชสีมา ณ วัดบ้านธรรมนพพัฒนา ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม งานนี้ก็จะมีศิลปินดาราหลายท่านนะครับ เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับ และบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ตามที่อัปเดตล่าสุดที่ผ่านมา โดยจะมีศิลปินจากยุ้งข้าว ไม่ว่าจะเป็นไรอัน น้องลีโอ น้องซัน น้องฟอร์ม น้องแก้ม ไอแมน และอาจจะมีศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ เดินทางไปร่วมงานนี้ และล่าสุดที่ผ่านมานะครับ คุณมะปรางได้อัปเดตแล้วว่าลูกชายไรอันมาถึงงานแล้วนะครับ ที่บ้านแม่สุสุนารี และยังระบุอีกด้วยว่า น้องไรอันเดินทางมาถึงแล้วค่ะ ขอตัวไปกินกุ้งจ่อมกับแม่สุก่อนค่ะ และน้าปลานะครับ ได้อัปเดตยอดกฐิน ที่หลาย ๆ ท่านร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ยอดกฐินรวม สามหมื่นห้าพันเก้าสิบ บาทนะครับ อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม บน เฟซบุ๊ก แม่เพนแม่น้องลีโอนะครับ ซึ่งได้อัปเดตแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ถวายกฐิน บ้านทำนบพัฒนา จังหวัดโคราช บ้านแม่สุนารี ยอดรวม สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเก้า บาท และนี่ก็คือการร่วมแรงร่วมใจกัน ในการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีศิลปินอีกท่านร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน และแม่สุได้ระบุอีกด้วยว่า ขออนุโมทนาสาธุบุญ ก้องห้วยไร่และ เอฟ ซี ลูกก้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญกฐินกับครอบครัวแม่สุ ขอความสุขความเจริญ จงเกิดกับทุกท่าน รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แม่สุด้วยที่ร่วมบุญก้องห้วยไร่ แม่สุขอเป็นตัวแทนของครอบครัว และชาวบ้านทำนบพัฒนา ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดไป สาธุ สาธุ และยังได้ระบุยอดเงินที่ร่วมทำบุญอีกด้วยนะครับ จากคุณก้องห้วยไร่จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือการร่วมทำบุญใหญ่ของทุกๆศิลปิน ที่มีจิตใจเดียวกันที่มาร่วมทำบุญใหญ่ที่บ้านแม่สุ บ้านเกิดแม่สุนั่นเองครับคุณผู้ชม และไม่ว่าจะเป็นศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ด และหลายๆท่านนะครับ ที่มาด้วยตนเอง หรืออาจช่วยในการถวายปัจจัยผ่านบัญชีแม่สุ คือหัวใจหลักสำคัญที่ทำให้งานบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คือสิ่งที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งของศิลปินดาราทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ และนี่ก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันในการทำบุญใหญ่ที่บ้านแม่สุสุนารี ของเหล่าบรรดาศิลปินทุกๆท่าน คือเรื่องราวดีๆ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP 198 ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ